ครับท่านครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เรามาเยี่ยมในวันนี้ก็เป็น ผลิตภัณฑ์จาก น้ำมันมะพร้าวนะครับซึ่งเป็นวัตถุดิบ ผลิตภัณฑ์ วัตถุดิบที่อยู่ในพื้นที่นะครับก็คือต้นมะพร้าวพื้นเมืองของเรานี่เองนะครับแล้วก็ที่นี่นะครับที่บ้านป่าสักสามัคคีหมู่ที่ 11 ตำบลศรีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาตอนนี้ผมมาอยู่ที่บ้านกลุ่มผลิตภัณฑ์จากน้ำมันมะพร้าวนะครับประธานของกลุ่มก็คือนางอาจารย์หอมมอฟเฟตนะครับซึ่ง ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนี้นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสมุนไพรจากธรรมชาตินะครับและก็นำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวนะครับรักษาสุขภาพบำรุงสุขภาพนะครับอันนี้ก็เป็นสบู่นะครับที่ทำมาจาก น้ำมันมะพร้าวนะครับแล้วก็พวกนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของน้ำมันมะพร้าวซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดพะเยาของอำเภอแม่ใจนี่เองนะครับและตอนนี้พวกเรานะครับได้ร่วมกับทีมงานของช่อง 11นะครับมาเยี่ยมกลุ่มนี้เพื่อถ่ายทำสารคดีเพื่อเผยแพร่ต่อไปนะครับผมว่า ดีมากเลยนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับเราไปชมบรรยากาศของการถ่ายทำสารคดีของกลุ่มนี้กันดีกว่านะครับเชิญครับ
แล้วก็เราก็มาถึงแล้วนะครับท่านพัฒนาการครับที่นี่คือนี่ชัดเจนเลย
ใช่
เจ้าเป็นประธานกลุ่มของน้ำมันบะเป้าเจ้า
เจ้าอ้าวพี่เมื่อสักครู่นี้พี่จันหอมครับชื่อน่ารักมากเลยพี่กำลังจัดอะไรอยู่เอ่ย
อ๋อจะจัดพวกผลิตภัณฑ์จากน้ำมันบะเป้านะเจ้า
อืม
อันนี้ของเราคือทำมาจากน้ำมันบะเป้า100%เลยนะเจ้าตัวนี้นะเจ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากเลยสำหรับสุขภาพนะเจ้ากินก็ได้ทาก็ได้อมบ้วนปากก็ได้นะเจ้า
ครับ ครับผม โอ้ทำได้หลายอย่างเลยนี่ต้องพิสูจน์หน่อยแล้วมีอะไรที่แน่มีผมเจอ
เจ้า
มะพร้าวแล้ว
ตัวนี้จะเป็นมะพร้าวบะเผาที่ขึ้นจื่อของอำเภอแม่ใจนะเจ้า
หอมหวานหอมหวาน
ครับผม
เจ้าหอมหวานนะเจ้า
มากเลยเนาะ
ครับผม ต้องพิสูจน์กันหน่อยมาถึงที่นี่แล้วแหล่งถือว่าเป็นแหล่งเลย
เจ้าเป็นแหล่งบะเป้าเลยนะเจ้าสมัยตะกอนเนี่ย
ใช่
บะเป้าเผาเนี่ยจะเป็นขึ้นจื่อของแม่ใจเลยนะเจ้า
ครับ
แต่บัดเดียวเนี่ย บะเป้าเผาก็เปิ้นก็จะเอาบะเป้าลูกน้อยนะเจ้าพอดีหมู่บ้านเนี่ยเฮาเนี่ยจะมีบะเป้าลูกใหญ่นะเจ้าเฮาก็เลยไปขึ้น
อืมอืมอืม
เอามาทำเป็นน้ำมันบะเป้า
ครับ อ๋อ
น้องอีทชิมเลยค่ะแล้วชิม
เจ้า จิมดูแล้วเจ้าว่ามัน
อันนี้ด้วยนะคะ
ขออนุญาตนะครับ
ตัวนี้ก็ทำมาจากน้ำมันบะเป้านะเจ้า
พิสูจน์ว่ามะพร้าวสดจริงหรือเปล่า
อันนี้เรียกว่าอะไร
ทำมาจากบะเป้า
เรียกว่าอะไรครับผม
เรียกว่าขนมสอดไส้มะพร้าวเจ้า
สดไหมคะมะพร้าวสดนะคะ
เป็นอย่างที่ดีต่อสุขภาพนะคะบ่มี ใส่พวกสารกันบูดกันเบิดนะคะทานได้เลย
อืม เรียบร้อยแล้วก็ต้องทานน้ำมะพร้าวที่นี่
เจ้าถ้ามาแอวแม่ใจแล้วบ่ได้กินน้ำมันบะเป้าเจ้า
หอมหวานชื่นใจนะคะ
ครับ
ค่ะ
คือต้องบอกว่าหอม หวานชื่นใจบริสุทธิ์ครับแม่ใจพะเยาเนี่ยแหละครับที่นี่แหละครับนี่
เจ้าแม่ใจพะเยาเจ้า
โอ้โห อร่อยจริงๆพี่จันหอมนี่เก็บเองไหมครับปีนไปเก็บเอง
อ๋อ ไม่ได้ปีนึงค่ะ <laughs> พอดีว่ามี คนในหมู่บ้านเนี่ยเจ้าเปิ่นขึ้นมาเป้านะเจ้าเปิ่นจะไปขึ้นเจ้ามาฮื้อนะเจ้าก็เอามา
หมดเลยครับอร่อยมาก
ทำ
<laughs>
<laughs>
ไม่รู้ว่าผมหิวแต่ว่าอร่อยจริงๆนะครับสำหรับมะพร้าวคือถามก่อนเลยว่าไอ้มะพร้าวเนี่ยเราทำมานานแล้วหรือเปล่าครับ
มะพร้าวนี่เราทำมาหลายปีแล้วนะเจ้า
ครับ
เจ้าทำมาประมาณ 4-5 ปีแล้วเจ้า
ทำมา 4-5 ปีซึ่ง
เจ้า
เรานำมะพร้าวมาทำอะไรบ้างครับ
บัดเดี๋ยวนี้เราก็ ทำเป็นน้ำมันเสร็จแล้วเราก็จะเอามาทำเป็น ครีมนะเจ้าครีมบำรุงผิวนะเจ้าเป็นครีมบำรุงผิวเป็น
มีหลายอย่าง ครับผม
ครีมบำรุงตีให้ความชุ่มชื่นเตาผิวได้ดีมากเลยนะเจ้าแล้วก็เห็นอย่างก็คือจะทำเป็น
ครับผม
โลชั่นนะเจ้า
ครับ
โลชั่นบำรุงผิวเหมือนกันเจ้า
มีหลายอย่างเลยไหมครับ
มีหลายอย่างเลยนะเจ้าแล้วก็จะมีลิปบาล์มนะเจ้าตีเฮาทำแต่โครงการของเฮาเนี่ย
ที่เราได้ทำ
ตีเฮาอันทำมาเนี่ยเดี๋ยวนี้เฮาจะมีโครงการตีทำสบู่ทำแชมพูทำอันอย่างเพิ่มขึ้นมาอีกนะเจ้า
ก็ทำหลายอย่างเลยแต่ก่อนหน้านี้ก็ทำมาส่วนหนึ่งแล้ว
เจ้าทำมาส่วนหนึ่งแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง พูดกับท่านพัฒนาการว่าอย่างที่ท่านพัฒนาการได้บอกเอาไว้นะครับว่า จริงๆแล้วก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการเกษตร
ค่ะใช่ค่ะใช่
ก่อนที่จะนำมาแปรรูปนะครับที่นี่ก็เน้นเกี่ยวกับการเกษตรทั้งนั้นเลย
ค่ะเพราะพะเยาเนี่ยเป็นเมืองเกษตรนะคะ เพราะฉะนั้น ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของพะเยาเนี่ยก็เลยมีหลายตัวมากที่เด่นที่มีคุณภาพดีๆนะคะ แม่ใจนะคะมะพร้าวเนี่ยมีชื่อเสียงมากเราจะเห็นว่าถ้าเราขับรถผ่านอำเภอแม่ใจนะคะก็จะเห็นมีมะพร้าวนะคะวางขายอยู่นะคะแล้วก็คนทั่วไปเขาก็จะรู้ว่ามะพร้าวของแม่ใจเนี่ย หอมหวานนะคะมีคุณภาพก็จะจอดรถซื้อกันนะคะ ค่ะกลุ่มนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ประสบความสำเร็จโดยนำมะพร้าวมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นะคะแล้วเขาส่งเข้าคัดสรรโอท็อปด้วยนะคะได้โอท็อป4ดาวนะคะ 4 ดาวนะคะ
อืม ครับ อืม โอ้โห อีกนิดเดียว
ใช่ค่ะ
5 ดาว
ก็คงจะต้องพัฒนาเรื่อง
เจ้า
packaging นะคะให้สวยงามขึ้นก็5ดาวคงไม่หนีไปไหนนะคะกลุ่มนี้ต้องได้
ครับ สู้ไหม
สู้สู้ค่ะ
แน่นอนนะคะ ค่ะแล้ว
เอาล่ะ
<laughs> สู้สู้
นอกจากนั้นนะคะกลุ่มนี้เขายังมีขวัญกำลังใจที่ดีด้วยนะคะท่านนายอำเภอค่ะ
ครับ ฮะ
เจ้า
ท่านมาเยี่ยมบ่อยๆนะคะมาเยี่ยม
ครับครับ
เจ้า
แล้วก็ท่าน
อ่า
นายกอบต.กับทีมงานก็มาเยี่ยมบ่อยๆด้วยแล้วก็
ครับ ครับ
เจ้า
ตอนนี้ทราบว่าท่านนายกท่านก็มีเงินในการส่งเสริมอาชีพ นะคะให้ด้วยถ้าหากว่ากลุ่มนี้
ครับ
ประสบความสำเร็จในเรื่องผลิตภัณฑ์นี้สามารถส่งออกนอกได้อะไรได้เนี่ย
ครับ ครับ
นอกจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแล้วเนี่ยทางท่านนายกอาจจะสนับสนุนเงินทุนนี้ด้วยก็ได้นะคะ
โอ้โหมีสิทธิ์แล้วครับก็ขอให้พัฒนาต่อไปแล้วกันทีนี้กลับมาที่เรื่องของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับกลุ่มนี้ได้กู้ยืมเงินมาเท่าไหร่
เจ้า เจ้า กู้ยืมเงินมาอยู่50,000เจ้า
50,000 50,000 เนี่ยคือผมเห็นกลุ่มนี้ทำหลายอย่างเป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมานะครับเพียงพอแล้วสำหรับเงินแค่50,000
เจ้า
บาท
อ๋อเจ้าคือเมื่อก่อนเราก็มีอยู่แล้วแต่เงิน50,000นี่คือเราเอามาต่อยอดนะเจ้าเอามาต่อยอดเพื่อจะทำผลิตภัณฑ์สู่
พี่จันหอม อ๋อ
ประชาชนที่คุณภาพที่มีคุณภาพนะเจ้าและดีต่อสุขภาพนะเจ้า
ครับ
แล้วเราก็ เงิน50,000เนี่ยเป็นอย่างที่ช่วยเราได้เยอะเลยนะเจ้าเพื่อจะไปต่อยอดเนี่ยเจ้า
ครับ50,000 บาทเอามาทำอะไรบ้างเอาต่อยอดเรื่องไหนบ้าง
แล้ว ต่อยอดคือเราจะทำเป็นพวกผลิตภัณฑ์ครีมมัดผมเป็นสบู่นะเจ้า
อืม ครับครับ
แล้วก็แฮมหลายอย่างเขากำลังค้นหาอยู่นะเจ้า
ครับ ครับ
ค้นไปเรื่อยๆนะเจ้าเพราะว่าเขาได้เงินตัวนี้เอามาต่อทุนนะเจ้า
ครับ
แล้ว ต่อไปเขาก็จะหาผลิตภัณฑ์ที่มี
คุณภาพ
คุณภาพนะเจ้าแต่เป็นสบู่และทำมาจากน้ำมันมะพร้าวเลยนะเจ้าผสมกันผสมผสานเพื่อให้ได้สิ่งดีๆนะเจ้าแล้วก็ลูกสมาชิกของเขาก็จะมีรายได้นะเจ้า
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วเป็นขยายสมาชิกเพิ่ม
ขยายสมาชิกเพิ่ม
อ๋อ
ขึ้นไปอีก เพราะว่าช่วงที่เก็บเกี่ยวข้าวเนี่ย
ครับ
ก็จะบ่มีอย่างที่ ตีทำต่อไปนะเจ้าบางครั้งว่างงานอย่างเงี้ยเจ้าก็เลย
อืม
ห้องกันมาว่าเขามาช่วยกันทำผลิตภัณฑ์เนี่ยให้สู่ตลาดต่อไปนะเจ้า
ครับผมเอาง่ายๆเลยก็คือมีเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเข้ามาทำให้เราต่อยอดได้
เจ้า
ทำให้เราสบายขึ้น
เจ้า
แล้วถ้าสมมุติว่ายังไม่มีเงินจากกองทุนเข้ามาล่ะครับ
อ๋อเขาอาจจะทำได้นะเจ้าแต่ยังบ่ดีเต่าตีควันนะเจ้ายังบ่มีคุณภาพ
อืม อืม
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ยังบ่ เพิ่นเรียกว่ายังบ่สู่ตลาดเพราะเขาบ่มีเงินทุนที่จะไป สู่ตรงนั้นนี่นะเจ้า
ครับ อืม
เงินทุนนี้มาต่อทุน
แต่ ต่อทุน
ทำให้สามารถที่จะขยายตลาดให้กว้างขึ้นนะคะ
ที่จะ เจ้าให้กว้างขึ้นไปแล้วก็
ครับผม
มีคุณภาพขึ้นนะเจ้าให้คนรู้จักไปเยอะๆนะเจ้า
ซึ่งก็ต้อง บอกว่าตรงนี้นะครับมีการ จดทะเบียนด้วยคุณภาพความปลอดภัยนี่ก็ไม่ต้องห่วงเลย ต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะตอนนี้ก็จะมี กรมอุตสาหกรรมนะเจ้าที่เปิ้นฮือเปิ้นเรียกว่ามผชนะเจ้าที่เปิ้นได้เข้ามาตรวจสอบ
ครับ
คุณภาพของเฮาและก็กรมสาธารณสุขนะเจ้าที่เปิ้นได้เข้ามาตรวจ
ครับผม ครับ
สินค้าของเฮาให้มีคุณภาพสู่ตลาดเจ้า
อ้าวเข้มแข็งแบบนี้มีสินค้าตัวไหนบ้างที่แบบว่าแนะนำเลยที่นี่อย่างเดียวเลยอ่ะ
เจ้าตัวน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเจ้าดีมากเลย
มา อ้าว ดียังไงครับ
ดีคือกินก็ได้ทาก็ได้อมบ้วนปากก็ได้นะเจ้าไปทำอาหารได้เลย
อ๋อคือทำได้หลายอย่างเลยใช่ไหมครับ
ทำได้หลายอย่างเลย คือน้ำมันบะเป้าเนี่ยเปิ้นบอกว่าหัวจะลดเท้า
อืม
ข้างนอกเอาข้างในเลยนะเจ้า
อันนี้คือประโยชน์
คือประโยชน์บ่ต้องไปอะอย่างมากมายขอให้ได้กินได้ทาได้อมนะเจ้าบ่ต้องไปซื้อเครื่องสำอางที่มีสารเคมีนะเจ้าตัวนี้คือเป็นสิ่งที่ดีนะเจ้าเพื่อจะได้สนับสนุนกลุ่มแม่บ้านของเฮา
อืม ครับ ครับผม ครับ
ของกลุ่มสตรีเนี่ยเจ้าได้มีรายได้นะเจ้าและก็บ่มีผลร้ายต่อสุขภาพ
ครับ ครับ โอ้โหดีเลยเพราะว่าน้ำมะพร้าวที่นี่ได้ยินมาว่าเป็นน้ำมะพร้าวที่บริสุทธิ์ด้วยนะ
เจ้า เพราะบะเป้าบ้านเฮาเนี่ยต้นมันจะสูงนะเจ้าและเฮาบ่ได้ใจสารเคมีเฮาบ่ได้ใจปุ๋ยเฮาถึงเรียกว่า extra virgin คือ เป็นน้ำมันบะเป้าที่บริสุทธิ์มากๆเลยนะเจ้า
Extra Virgin <laughs> ครับผมก็ได้เจอของดีนะครับอีกหนึ่งอย่างแล้วแหละครับสำหรับพะเยาเองนะครับ
เจ้า
ก็ยังไงก็น่าติดตามครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับและต่อไปเขาก็น่าจะพัฒนาไป
ค่ะ
เจ้า
ได้เรื่อยๆในเรื่องของ แพคเกจจิ้งด้วยบรรจุภัณฑ์ของเขา
ค่ะ
ครับก็ทั้งเทศบาลตำบลศรีถ้อยในฐานะผมเป็นผู้บริหาร ก็ มีงบประมาณแต่ละปีได้ตั้งในเทศบัญญัติ เป็นประจำทุกปีก็ส่งเสริมเกี่ยวกับ อาชีพแก่ราษฎร ก็ มีหลายกลุ่มแต่ว่า ก็จำนวนน้อยที่ เริ่มเข้าสู่กระบวนการคัดเป็นโอท็อปแต่ส่วนหนึ่งก็เป็นการลองผิดลองถูก ที่จะพัฒนาเพราะว่า เรื่องด้านการส่งเสริมมันเป็นหน้าที่ ของเทศบาลครับ
ผมยืนอยู่นี้นะครับก็คือ กลุ่มผลิตภัณฑ์นะครับ ผลิต น้ำมันมะพร้าวนะครับ ซึ่งอยู่ที่ตำบลศรีถ้อยอำเภอแม่ใจ นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวของอำเภอแม่ใจเราที่ ผลิตนะครับเกี่ยวกับพืชสมุนไพรนะครับ นอกนั้นเราจะเป็นพวกอาหารนะครับ แต่ที่นี่เป็นน้ำมันสมุนไพรนะครับ จากมะพร้าวนะครับ ซึ่งใช้ได้ทั้งการกิน นะครับ การ ทาเป็นโลชั่นนะครับ แล้วก็เป็น ลิปสติกนะครับ เป็นน้ำมันทาผิวนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์สำคัญ และก็เป็นสินค้าโอท็อป4ดาวของอำเภอแม่ใจ นะครับที่มีชื่อเสียงนะครับ ซึ่งทุกปีเนี่ยทางอำเภอแม่ใจเราจะนำไปจำหน่ายในงานกาชาดของจังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพและก็มีชื่อเสียงที่ดีอย่างหนึ่งของอำเภอแม่ใจเราเลยทีเดียวนะครับ
นะครับเอาละเดี๋ยวต่อไปเราจะเดินทางไปเยี่ยมชมที่ไหนกันต่อครับ
ที่อำเภอดอกคำใต้นะคะ
ครับ
ซึ่งอำเภอดอกคำใต้เนี่ยคิดว่าหลายท่านก็คงจะคุ้นเคยคุ้นหูอยู่นะคะเขามีเพลงประจำอำเภอด้วยนะคะเพลงดอกคำใต้
ลองว่ายังไงครับประมาณไหนครับ <laughs> อาจจะยังไม่คุ้นนะครับ
<laughs> ยังไม่คุ้นเลยค่ะเดี๋ยวไปที่นู่นนะคะไปฟัง
ครับ อ๋อ
เจ้าของ
อ๋อครับ
พื้นที่เขาร้องดีกว่านะคะจะเพราะกว่านะคะ
แหม ผมอุตส่าห์จะให้ท่านพัฒนาการร้องให้ฟังนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปที่ดอกคำใต้ครับไปติดตามกันว่าที่นั่นจะมีอะไรดีนะครับไปกันเลยครับ
เจ้า